สวัสดีครับ วันนี้ครูกี้พามาดูการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้กัน นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการปลูกผักชะอม ปลูกผักชะอมยังไง ปลูกไม่เยอะแต่มีกินได้ทั้งปี หรือปลูกยังไงสามารถที่จะต่อยอดไปยังการค้าขายได้ นะครับ มันมีแท็กติกมีวิธีการ เราไปดูกันครับว่าวิธีการนั้นเป็นอย่างไรนะครับ กลับมาดูที่สวนครับ ตัวนี้คือ ต้นชะอมนะครับที่เราปลูกไว้รับประทานอยู่ที่บ้าน ต้นเดียวครับ แต่วิธีการปลูกมันจะมีวิธีการอยู่มาที่จะ เก็บกินได้ทั้งปี ตอนนี้ปลูกมาประมาณสัก น่าจะปีแล้วมั้งนะครับ น่าจะปีละ การปลูกนั้นนะครับ แน่นอนครับเรากินยอดที่ตัวผักชะอม นะครับ เมื่อปลูกแล้วมันเติบโตครับ หลักการของชะอมครับ การปลูกผักชะอมครับ ยิ่งตัด ยอดยิ่งเยอะ ยิ่งมันจะแตกยอดขึ้นมาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ทีนี้ครับเมื่อแตกยอดขึ้นเยอะเรื่อยๆครับ การตัดยอดนั้นก็จำเป็นจะต้องมีวิธีการตัดว่าควรจะตัดตรงส่วนไหน เช่นหลักการตัดครับ เรามาดูวิธีการตัดตัวแรก นะครับ เริ่มต้นครับ การตัด เราก็ควรจะตัดในส่วนที่ เป็นตานะครับ เช่นจุดที่พอที่จะสามารถเป็นตาที่จะต่อยอดออกได้นะครับ ยอดโดยทั่วไปครับสังเกตดู นะครับ จะอยู่บริเวณใกล้ๆฐานของก้านแต่ละใบของมัน นะครับ ดังนั้นเวลาตัดครับควรจะตัดเหนือ ใบตรงส่วนนี้ นะครับ ตัดประมาณแถวๆนี้ นะครับ แน่นอนครับแบบนี้ยอดแตกออกมาแน่นอน เราก็จะได้ยอดของใบชะอมออกมา ใช้รับประทานได้ง่ายนะนี่คือในส่วนของแท็กติกส่วนที่1ครับ ส่วนที่2ครับ ลำต้นทำไมมันขึ้นเยอะจัง เมื่อปลูกขึ้นมาแล้วต้นเราเริ่มเจริญเติบโตแล้วนะครับ สูงประมาณสักเมตรครึ่งถึง2เมตรละ มันมีวิธีการครับ เราทำให้ยอดของผักชะอมนั้นออกมาได้เยอะครับ เขาบอกว่าวิธีการก็คือ โน้มต้นของมันครับ โน้มยังไง การโน้มต้นผักชะอมครับ จะทำให้ ตาของผักชะอม บริเวณลำต้นเนี่ย ไปเจอกับแสงแดด เมื่อเจอกับแสงแดดครับ ตายอดพวกนี้มันก็จะแทงออกมานะครับยกตัวอย่างครับ ตอนนี้ผมโน้มต้นไปแล้วนะครับ ได้ประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งถึง2สัปดาห์ครับ มาดูโคนต้นของผมครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือ ต้นชะอมครับที่โดนแสงแดดครับ นี่ครับ นี่คือปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ ต้นชะอมเรานั้นแตกยอดได้เยอะ เห็นไหมครับ ยอดข้างบนเนี่ยผมไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ยอดข้างล่างดูสิฮะ ซึ่งยอดข้างล่างนี้มันก็จะเป็นกิ่งที่เราจะสามารถที่จะ เพิ่มยอดเข้ามาอีกเรื่อยๆขึ้นมาประมาณสัก 80 เซนถึง 1 เมตรครับเราก็จะตัดยอด เอาไปใช้ประโยชน์เมื่อใช้ประโยชน์เสร็จ ก้านตรงส่วนที่เหลือครับมันก็จะแตกยอดโผล่ขึ้นมาอีกครับวิธีการครับเราจะโน้มลำต้นมันนะครับให้เจอแสงแดด ในตอน เช้าๆนะครับไม่เกินเที่ยงนะครับนี่คือลักษณะการโน้มมันให้เจอแสงแดดให้ได้นะครับ นี่คือวิธีการครับทำยังไงก็ได้ให้ต้นมันโน้มไม่ใช่ล้มนะฮะให้โน้มไม่เฉย เมื่อโน้มแล้วนะครับมันจะเกิดตา ยอดออกมานะครับตรงตาของมันแต่ละตัวเห็นไหมฮะ เยอะมากครับกิน ทั้งปีก็ไม่หมดครับแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่คือแท็กติกนะครับที่คนปลูกผักชะอมโดยทั่วไปเขารู้กันดีผู้บริโภคโดยทั่วไปครับที่ซื้อผักชะอมมาพยายามให้ต้นมันตรงๆครับ แล้วก็ตัดยอดตัดยอดตัดยอดเรารู้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ยอดมันแตกกิ่งออกมาประมาณนี้ แต่ยังไม่รู้วิธีการทำให้มันยอดมันออกเยอะๆครับ แค่ต้นเดียวครับ เอาไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูยกตัวอย่างเช่น ไข่เจียวผักชะอมใช่ไหมครับไปแกงหน่อไม้ก็ได้นะครับ หรือเมนูต่างๆที่เราสามารถไป พลิกแพลงได้นะครับนี่คือในส่วนของ ผักชะอม นะครับที่อยู่ในบ้านเราสามารถ ทำให้เกิดยอด นะครับอ่อนๆมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็เลือกยอดที่มัน พอเหมาะเอาไปใช้ประโยชน์ไปรับประทานนะครับ นี่คือยอดบนของเรา นะครับไม่เท่าไหร่ครับยอดบนตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัด นะครับแต่ถ้าไปดูยอดด้านล่างครับโอ้โห กินได้สบายเลยฮะนี่คือลักษณะของการปลูกผักชะอมแท็กติกที่ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับวันนี้เรามาไขความลับกัน นะครับโอเคครับวันนี้ก็ นำเสนอนะครับแท็กติกการปลูกผักชะอม นะครับให้สามารถ เพิ่มยอดหรือเพิ่มผลกำไรสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจในการปลูกผักชะอม ในการค้าขายได้อยากได้ยอดเยอะๆมีวิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวค่อย มาพูดคุยกันสามารถเสนอข้อคิดเห็นใต้คลิปคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อที่จะนำมาพัฒนาในการสร้าง วิดีโอ ต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ